สวัสดีตอนเช้านะคะ Good morning นะคะ ทุกคนเพื่อนๆของ Pitha in Sweden วันนี้เราจะพาเข้าสวนหลังบ้านยามเช้า ตอนเช้าค่ะ 6 โมงเช้าที่สวีเดนนะคะทุกคน เราจะพาเข้าสวนดูสวนหลังบ้านเนื้อที่ 500 ไร่นะคะทุกคนเนาะเราปลูกอะไรมั่งค่ะ มาดูค่ะพี่น้อง ต้นไม้อันนี้เราเพาะขายนะคะทุกคนนะต้นละ500หรือ300แล้วแต่มันจะสมบูรณ์แบบไหนประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะอันนี้แตกมาหนึ่งใบแล้วนะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ พี่น้องเคยรู้จักต้นอันนี้ไหมคะทุกคนพี่ตาก็ไม่รู้จักชื่อมันเนาะไม่รู้จักชื่อมันน้อยกันนะ อันนี้ต้นหม่อนพี่น้องมีใครรู้ว่า ทำยังไงให้มันออกลูกทุกคนเจ้าขาต้นหม่อน ต้นหม่อนพี่ตาไม่ออกลูกค่ะทุกคนเนาะนี่ค่ะ พี่ตาตัดกิ่งมันแล้วก็มันก็แตกมาขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ตาต้องตัดออกใหม่อีกเพราะมันสูงเอามาแกงไก่นะแกงไก่ใบหม่อนนั่นนะคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มีสวนส้มและ1ไร่นะคะ ทุกคน ต้นหม่อน1ไร่ค่ะสตรอเบอรี่อยู่ข้างในหลบมุมอยู่นี่ค่ะ ยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน สวนส้มก็มีนะคะ อันนี้ผัดใบกะเพราญี่ปุ่น1ต้น แล้วก็หอมฝรั่งไม่โตเลยค่ะทุกคน1ต้นค่ะ อันนี้เป็นผักแคลนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะเราปลูกมันก็ได้กินตัดกินไปหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นรอบที่3ที่เราจะตัดมันนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาพี่น้องให้พี่น้องมาดูก่อนว่าผักในสวนครัวเราหลังบ้านเรา100ไร่500ไร่อันนี้ผักเพลทำไมไม่สวยก็ไม่รู้อันนี้เป็นถุงปุ๋ยนะคะ ทุกคน ถุงปุ๋ยแบบไม่ใช่ถุงดินนะเนาะเราเอาดินมาใส่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราอยู่ในคอนโดเนาะอันนี้เป็นน้ำหมักของเราค่ะทุกคนเนาะเรามาจากบ้านทุกนนค่ะทุกคน ผักแพรวเราก็ไม่สวยนะมันสงสัยเราใส่ขี้ไก่มันเยอะไปทุกคนจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เยอะไป ใส่ไปสัก 4-5 เม็ดน่าจะใส่เม็ดเดียวก็พอนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาเพื่อนพาเพื่อนๆมาดูสวนหลังบ้านพื้นที่500ไร่ อยู่ในคอนโด นี่ค่ะตอนเช้าบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคนเนาะ ข้างในยังไม่ถ่ายให้ดูนะทุกคนมันยังสกปรกอยู่มันยังสกปรกมันยังรกอยู่ค่ะทุกคนไม่ใช่สกปรกอะ ผักแคลปลูกผักแคลไว้กินดีนะทุกคนมันกินได้ทั้งหน้าหนาวนะเนาะ ถ้าหน้าหนาวมันก็อยู่ได้นะเห็นเขาว่านะเดี๋ยวพี่ตา ตอนอยู่บ้านไม่ปลูกค่ะทุกคนผักแคลมาปลูกที่นี่ค่ะ เนี่ยแตกยอดสวยงามมากเลยค่ะวันกลางวันแล้วก็เปิดหน้าต่างนะเอากระจก ออกเนาะ เนี่ยต้นหม่อนพี่น้องมีใครรู้ว่าต้นหม่อนเราทำแบบไหนให้มันมีติดลูกครับทุกคน ต้นไม้เราขายนะคะ ทุกคนเนาะมีทั้ง10ต้นนู่นนะเราเพาะเอาได้10ต้นนะคะ เราเอาต้นแม่มันมา อันนี้เป็นต้นหลานนะเนาะ เราซื้อต้นลูกมันมาจากเพื่อน พี่ตาก็มาขยายพันธุ์เป็นต้นหลานเนาะอันนี้เป็นต้นหลานนะแม่มันตอนสามีย้ายบ้านนะทุกคนเจ้าค่ะ สามีย้ายบ้านนะสามีเอามาไว้ข้างนอก อากาศมันหนาวแต่มันได้ช้ำไปหมดอะทุกคน ต้นมันอะ มันแห้งมันโดนมันช้ำแล้วก็มันตายทุกคน เดี๋ยวพี่ตาเลยโอ้ยังมีใบเขียวอยู่เนาะประมาณนี้พี่ตาเลยตัดแล้วก็ไปชำแตกยอดมาแล้วค่ะมี10ต้นนะคะกำลังเพาะอยู่ข้างในนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่า มันติดเรา ขายเราจำหน่ายนะคะ ทุกคนเนาะภาษาไทยก็จำหน่ายเนาะ นี่ค่ะยังอยู่ที่นี่อยู่ค่ะทุกคนเนาะนี่ค่ะต้นแม่นางเนาะนางแตกยอดออกมานะคะ ทุกคนเนาะ แตกยอดออกมา2หน่อค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ มันแตกออกมามันจะใบจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ อันนี้ติดแล้วค่ะทุกคนเนาะ อันนี้กำลังแตกอันนี้แตกใบ อันนี้กำลังออกมาแล้ว1ใบนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ออกยอดมาแล้วค่ะทุกคน อยู่ในหม้อนี้ก็กำลังจะแตกออกรากแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้น้ำมันนะวันนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ได้อีก2ต้นทุกคนก็ยังโอเคอยู่เนาะเนี่ยมันแห้งแบบนี้ทุกคน มันแห้ง แบบนี้เราต้องตัดมันไงถ้าไม่ตัดเราก็ไม่ได้ลูกมัน อันนี้เป็นพินเซตสีขาวนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ทุกคนพี่น้องเคยเห็นไหม เนี่ยเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีชมพูพินเซตเหมือนกันสีชมพู อันนี้เป็นสีชมพูยังไม่ออกสีเลยค่ะ ให้เพื่อนไป2ต้น ต้นแม่เนาะอันนี้เป็นต้นลูกนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นลูกนะคะ ในท้องตลาดก็ขายแพงอยู่นะที่นี่เนาะ นี่ค่ะใบเขาจะสวยงามมากเลย นี่ค่ะอันนี้จะกรอบ อันนี้ก็กรอบ นี่ค่ะกลับมาที่สวนหลังบ้านเนาะคลิปสั้นๆนะ5 นาที6 นาทีก็ว่ากันไปเนาะ พี่น้องใครรู้เขียนคอมเมนต์มาบอกพี่ตาหน่อยนะใบหม่อนพี่ตาไม่ติดลูกค่ะทำยังไง ให้มันออกลูกหม่อนนะคะทุกคนเนาะ ลูกหม่อนเราไม่ติดค่ะทุกคนเรา เขียนไปถามหลานว่าเนาะหลานเมื่อมันจะออกถ้ามันออกลูกมันเป็นแบบไหนแล้วก็ไม่เคยรู้เนาะ หลานบอกว่าถ้ามันแตกหน่อออกมาก็ลูกมันก็จะออกมาตามเลยประมาณเนี้ย จะออกลูกตามมาตามยอดนะแตกหน่อปุ๊บลูกก็มีปั๊บนั่นนะ แล้วก็เพาะชำอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในนี่นะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นไหมแค่นั้นอ่ะเนี่ย อันนี้ต้นนี้กำลังกระเพาะชำอยู่ค่ะทุกคนเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดด้วยแกงไก่เนาะ เอายอดมาใส่แกงไก่นะเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ตู้แข็งก่อน เก็บใส่ตู้แข็งไว้แล้วก็จะตัดมันให้มันแตกมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันไม่แตกยอดให้เรานะทุกคนเนาะนี่ค่ะ พามาชมสวนหลังบ้าน Pitha in Sweden นะคะทุกคน